สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการพา พาตะลุยในห้องนอน นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอเสียบมาฟังออกก่อนนะคะ ค่ะ เราจะมาดู บนเตียงนอนกันเลยนะคะ เตียงมันก็จะมีการบ้านที่กำลังทำอยู่ค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะ เตียงค่ะ ก็จะมีของเลอะรกมากเลยค่ะ ตรงนี้ อันนี้ตอนแรกมันอยู่บนบนโต๊ะค่ะ โต๊ะฝั่งนั้นนะคะ ก็เป็นบาร์บี้นะคะ นี่จะเป็นโต๊ะตั้งนาฬิกาปลุกค่ะ จะเป็นนาฬิกาปลุกค่ะ นี่ตกใจค่ะ นี่จะเป็นที่ตั้งคอมพิวเตอร์ค่ะ นี่จะเป็นที่นอนนะคะ เป็นที่นอนนั่งเล่นค่ะ ค่ะ นี่จะเป็นทีวีนะคะ เป็นทีวีเก่ามากเลยค่ะ ยังไม่ได้ซื้อใหม่ค่ะ แล้วก็จะไปซื้อค่ะ เราจะเป็นของอูคูเลเล่ค่ะอีกมาเลยค่ะ อูคูเลเล่ค่ะ นี่จะเป็นที่ใส่อูคูเลเล่ค่ะ จะเป็นที่บังอะค่ะ นี่จะเป็นกระดาษทิชชู่นะคะ ต้องรีบรีวิวหน่อยนะคะ เพราะว่า อันนี้ อันนี้จะเป็นเมจิกค่ะ ของเล่นนะคะ เป็นของ แล้วอันนี้จะเป็นเยอะแยะมากเลย เพราะว่ารกค่ะ ยังไม่ได้ เก็บก่อน มีเยอะนะคะ แต่เราจะรีวิวไม่หมดนะคะ โอ้ย อันนี้แบบเยอะมากเลยนะ ชั้นนี้จะเป็นชั้นหนังสือ ชั้นสุดท้ายก็จะไม่มี โอ้ย หล่น มันมันจะไม่มีอะไรมันเปิดไม่ได้ค่ะ ชั้นนี้จะ มันเปิดไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ ชั้นสุดท้าย เปิดไม่ออก โอ้ยชั้นสุดท้ายเปิดไม่ออกอะมันติดแน่นเต็มเลย เดี๋ยวกลับไปที่เดิมนะคะ ก็ของเต็มมากเลยนะคะ ห้องรกค่ะ สำหรับสาหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ลายมือจ๋าจะไม่สวยนะคะต้องขออภัยค่ะ คือว่าเร่งรีบค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย